แล้วก็ใส่เลย
วิ่งเข้าไป
ใส่เลย
ตืด โบ๊ะตายเลยที่ดอกเดียวอยู่
ตายเลย
แสดงไว้โล่ใช้ไม่ได้
สวัสดีครับมาพบกับพี่นูปและพี่ส้มจุกใน doonoobch Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Elden Ring กันเหมือนเดิมนะ มันมีอยู่จุดหนึ่งมันมีอยู่จุดหนึ่งว่ามันเป็นบอสที่
สวัสดีครับพี่นุ๊ก
แม่งถูกซ่อนอยู่อะแม่งกว่าจะหาเจอต้องนานว่าไอ้ราชามังกรมันอยู่ที่ไหนและที่สำคัญคือพอเราฆ่ามันตายเราสามารถมีความทรงจำไปแลกของกับแม่เฒ่าได้แม่งโคตรเจ๋งอะ
เออเห็น
ก็เลยอยากมาลองดูเว้ย
เห็นอยู่นะก็ยังหาไม่เจอเหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนวะ
สุดท้ายนี่มันคืออันนี้เห็นไหมวู
เห็น เห็นคนเขาบ่นว่าเอ้ยมันอยู่ตร้งไหนมันยากเหลือเกินอ๋อพี่นุ๊กจัดมาแล้วเหรอ
ว้าวสวยไหม
สวยสวยสวยทำอะไรได้ไปดูโชว์ได้โชว์ของเลยโชว์ของหน่อย
นี่ก็ตีนี่แทงโอ้โหมัน นี่แบบนี้
อันนี้มันวิชากระบี่กระบองเลยเนี่ยว่ะ
นะใช่
เหรอเหรอไอ้ท่าเมื่อกี้ท่าเหมือนนั่นเลยนะ
<laughs>
ไอ้ตัวอะไรวะก็อตลิดเหรอที่มันใช้ชูแขนอ่ะ โอ้โห
แบบนี้เลย แบบนี้เลย
สุดเลยว่าเอาดิเอาดิ
ใช่คราวนี้เราก็มาลองไอ้ตัวเดิมนี่แหละเพราะว่าเราทำหลายคลิปมาเราก็จะลองไอ้ยักษ์ตัวนี้เพื่อจะได้เทียบ damage ง่ายๆนะ
ไม่โคตรเป็นแบบว่าน่าสงสารเลยนะใครๆก็มาลองกับมัน
อ่ะ บอกแม่งกูตายกูกี่รอบแล้วใครๆก็ลองช่องนู้นก็ลองช่องนี้ก็ลองช่องดูแม่งยังลองเลย <laughs> อ่ะ
<laughs> ใครก็ไม่รู้แม่งสร้างไว้แถวนี้
คราวนี้เราก็มาลองก่อนก็คืออ่ะเราก็ต้อง Golden Vow ก่อนนะปึ๊บ
อ่าฮะ
buff เพิ่ม Attack กันก่อนหลังจากนั้นก็
โอเค
buff นี่ บึ้มนะแล้วก็ตามด้วย โล่ซะหน่อย
แล้วน้ำอมฤตอ่ะ ไอ้โล่
โล่ซะนิดนึง
โล่ไปทำอะไรวะกูลืมแล้ว
โล่นี่มันจะทำให้ ตี ได้แรงขึ้นนะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็นะเอามาลิสนะ
เอา เออเอา
ซาเบอรี่ไม่ใช้นะ
เอาดิเอาดิ แรงจริงว่า คุยเกือบตายเลยว่าดอกเดียวเกือบตายเลยเว้ยเอาดิ
เฮ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย แต่ว่าจริงๆมันยังไม่ตาม stream นะจริงๆมันตายเลยเดี๋ยวเราเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เรากลับไปนั่งพรใหม่ก่อนก่อนอื่นไม่รู้ไอ้โล่เนี่ยเวลาเราเก็บแล้วมัน buff ได้เปล่าไหม อ่ะเดี๋ยวเราเอาใหม่
เรียกได้ อืม
ปึ๊บ บึ๊บอ่ะเราไม่ใช้โล่ก็ได้อ่ะ แล้วก็ตามด้วยเพลิง
เติงด้วย
แล้วก็
ไอ้บ้าด้วย
น้ำยา
น้ำยาอ้าวบ้าอีก
แล้วก็ตามด้วยบ้าด้วยอ่ะ แล้วก็ใส่เลย
วิ่งเข้าไป
ใส่เลย
ตืด โบ๊ะตายเลยที่ดอกเดียวอยู่
ตายเลย
แสดงไว้โล่ใช้ไม่ได้ อืดโบ๊ะโอ้โหจิ้มกี่ทีวะเนี่ย
คือมันไกลมากดูระยะดิ
อืม
ย่า
อืมเออสุดยอดเลยว่ะ
คือตายแบบเขาเรียกว่าตายแบบศพไม่สวยอ่ะ
แล้วพี่นุ๊ก พาไปดูหน่อยดีอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่ะได้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันอยู่ที่ไหน ไปกันเลย อ่ะโอเค ตอนนี้เรามาดูแผนที่กันว่าเราจะไปตรงไหนนะก่อนที่เราจะไปเอาไอ้ดาบของบอสตัวเนี้ย เราก็ต้องผ่านโซนหิมะมาก่อนซึ่ง มันต้องตีบอสเว้ยบอสแม่งเป็นบอสยักษ์อ่ะ
อืม
ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าตีชนะเสร็จปุ๊บขึ้นมาเผาเตาเพลิงของยักษ์ปั๊บเราก็จะมาที่นี่ได้นะ
เมืองทอร์นาโด
เมือง ทอร์นาโดเนี่ยไม่รู้เมืองอะไรดีนะ เราก็จะไปตรงนี้
เมือง ทอร์นาโดแหละ
จริงๆเราเริ่มจากตรงนี้นะแล้วมันก็วิ่งไปเรื่อยๆของมันไปตามทงตามทางเนี่ย แล้วตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่เราจะไปเอาบอสตัวนั้นเอาดาบของมัน ใครที่เคยดูคลิปของเราตอนที่ ไปเอากระดิ่งก็น่าจะพอเห็นทางวิ่งว่าจะไปพรนี้ได้ยังไง
อีก ทางเดียวกันเลยใช่ไหม
มันทางเดียวกันนั่นแหละ เนี่ยเอาเป็นว่าเรามีพรนี้แล้วใครที่มีพรนี้อยู่แล้วแล้วเอ้ยไอ้บอสตัวนี้มันอยู่ตรงไหนก็
อืม
ประมาณนี้นะเห็นลิฟต์นะอย่ากระโดดลงไปนะ เราก็ต้องโยกคันโยกก่อน ชแวบเดี๋ยวเราเตรียมของเตรียมความพร้อมอะไรกันนิดนึงโอ้โห ตอนนี้มันก็โอเคขึ้นปึ๊บมา เท่จริง อ่ะ ปึ๊บ ตอนนี้เรากำลังลงไปชั้นล่าง อ่ะก็ดู สว่างสวัยดีบรรยากาศตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะจุดไฟกันนิดนึง อ่ะเพื่อจะได้ดูสว่างเข้าไปอีกนะภาพจะได้ชัดๆฟับแล้วก็ตีมาเลยไอ้บอสไอ้ตัวเนี้ยบอกเลยโหดนิดนึง ต้องเข้าข้างหลังมันนะ ไอ้นี่ธรรมดา ปึ๊บ
อืม
ชัวชัวชัว
โอเค
อ่ะคราวนี้ฆ่าสามตัวนี้ได้ปั๊บก็ไม่ต้องฆ่าใครอีกแล้วเดี๋ยวเราก็ลงไปข้างล่างเลย ทำไมเราวิ่งช้าจังวะอ๋อ นี่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้นะแอบดูนิดนึงเฮ้ยมันมีทางใครไปเขียนอะไรไว้วะ
ใครจะไปทำไม่ใครเป็นคนแบบ
<laughs>
ใครเป็นคนเห็นคนแรกวะแม่ง
แล้วคราวนี้เราก็ลงไปตรงนี้นะ เนี่ยเราจะลงไปตรงนั้นอันนี้คือทางลับนะบางคนก็บอกเอ๊ะข้างหน้ามันจะมีอะไรก็ลงมาก็ เหมือนจะไม่มีอะไรนะ
ใช่ทางโล่งๆ มีอะไรเลยของก็ไม่มี
ปึ๊บ
เออ
อ่ะ มาถึงก็มาได้ชมทอร์นาโดแบบระยะเผาขน เฮ้ย
ร่วงโอ้โหเอ้ย
<laughs>
เกือบไม่ให้สรพงษ์แล้ว
นี่ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะแต่ว่าเรามายืนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันมีคำสั่งบอกว่าเฮ้ย เอนตัวนอนเซ เราก็เอนเลย เดี๋ยวเรามาดู cutscene กัน
มี cutscene ด้วยใช่ไหม
มี cutscene ด้วยก็ถือว่าเป็นบอสตัวที่สำคัญเหมือนกันนะ เพราะว่าไอ้ของสำคัญสำคัญมันจะตัดเข้า cutscene ได้
มันแม่งหยุดเลยว่ะ
หยุดเลย แล้วยังไงต่อโอ้โหมีหมุนกลับ
แม่ง reverse ด้วย
วืบ อันนี้คือเข้าฌานใช่ไหมเข้าสู่ฝัน ทุกอย่างถูกประกอบร่างกันใหม่จากที่มันแตกสลายเพราะทอร์นาโดตรงนี้นะ
เจ๋งเว้ย
เสร็จแล้ว สิ่งที่มันแตกสลายเมื่อกี้มันกลายเป็นเวทียักษ์ เราก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งซึ่งเฮ้ย อะไรกันนี่ สวยสดงดงาม
นี่มันคอลิเซียมนี่นะ
มันเหมือนเป็นสถานที่ประลองว่ะ
ไกลเอเตอร์เหรอ
แล้วเห็นไหมเฮ้ยอะไรข้างบนน่ะ ชิบหายเราลังต่อ
ใช่เหรอ
<laughs> ไอ้ยะ
ต่อแขนเท่านี้มัน
<laughs>
อยู่ไม่ได้แล้ว
เอ้ยตาเหมือนตุ๊กแกเลย โอ้
สิวขึ้นด้วย
สองหัวด้วยว่ะ มังกรสองหัวที่เชื่อไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่นี่มันงู
ไอ้ไม่ใช่นกดินกสองหัว อ่ะ โอเคตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมีอะไรอยู่ตรงนั้น แต่เราก็ มาสำรวจเมนูของเราก่อนว่าถ้าเมนูเรามันใช้งานอะไรบางอย่างได้แสดงว่าเฮ้ยตรงนี้เป็นสถานที่ที่อันตรายเฮ้ยมันใช้ทุลีได้เว้ย ดังนั้น
งูคิงเหรอ
เราก็จัดเลย เราเอา mimic ออกมาก่อนใช่
จับตัวอ่อน จับตัวอ่อนมาเลยเหรอ
จับตัวอ่อนออกมาหลังจากนั้นเราก็จะทำการ buff ให้มันสักนิดนึง เอ้าจะหนีไปไหน
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
แล้วก็ buff ตัวเอง buff เข้าไป
วิ่งไปถึงตรงนั้นพ้นก็บัฟหมดพอดี
โอเคอ่ะ
กินยาก่อนกินยาก่อน
กินยา ปึ๊บ
อ่า
เติม FP แล้วเราก็จะวิ่งไป
เอาอมฤตไม่กินเหรออมฤต
ยังไม่กินต้องไปใกล้ๆก่อน
อ๋อ
มาดิ mimic ไอ้เนี่ยมันช้ามันก็เดินตามมาไปตีก่อน ฉันจะแทงให้ โอ้ยเลือดมันขึ้นมาแล้วว่ะ
บอก กูไม่น่ามีเจ้านายตุ๊ดมันบอกเงี้ย
ต้องกินแล้วอ่ะ
ไม่น่ามีเจ้านายตุ๊ดเลย ด้านซ้ายมีพอไอ้ยมีรูนแสดงว่าตายมาก่อนอ่ะดิ เฮ้ยอะไรอ่ะ แค่นี้เหรอ
โอ้ยโดนขัดจังหวะว่ะ
ตายซะแล้วมั้ง ตายซะแล้วมั้ง
โอ้
โอ้ยปีกเดียวเนี่ย
ย โอ้ย้
โอ ย
ใจเย็นดิบิมิกตีให้หน่อย
กินก่อนกินก่อนสองพี่ เอา อืดปั๊ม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 เฮ้ยรถอยู่รถอยู่รถอยู่
รถนี่คือเราใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้วก็ถอยถอยเสร็จแล้วก็เติม มิมิกก็ตีเราไป ตีไปตีไป
อ่า
ขอหลบหลังเสาหน่อย
เจริญพวง
เฮ้ย เออนี่
นั่นแหละ ต้ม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 อย่างเงี้ยเหรอ โอ้ยพีหมดถอย
อ่ะตายเรียบร้อยได้ความทรงจำราชามังกรเว้ย
โอ้โห อย่างนี้แสดงว่ามึงก็ต้องไปแลกไก่ ใจแก่ได้ดิวะ
แรกอาจจะแก่เออคราวนี้เนี่ยแม่แต่เสียดายเราไม่รู้ว่าเรา เอาเต่าไปทำสำเนาได้เปล่าน่าจะต้องไปแลกลายยายแก่ถึงจะได้ดาบเนี่ย เออเขา
ได้เดี๋ยวไอ้แก่ใช่แล้วแสดงว่ามันต้องมีเต่าอีกดิต้องมีเต่าอีกเหรอ
ใช่ใช่ ใช่เต่าเฮ้ยเต่ากูยังไม่ได้นั่นสองตัวเว้ยยังไม่ได้สำเนาสองตัวไอตัวที่มันต้องไปกระโดดจากข้างบนลงมา
เหรอ หนึ่งตัว แล้วก็ที่นี่เหมือนกับไอ้ใต้
เออ
มันเมืองใต้ใช่ไหม
ใช่เมืองใต้ดินตัวหนึ่งแล้วก็ไอตรงเลยาลูคาเลียเนี่ยตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้เดี๋ยวไป
เมืองใต้ดินใช่ไหม
ดูของก่อน ถ้าเกิดว่าเราได้มาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ไปแลกกับ แม่เฒ่าให้เรียบร้อย
ดูก่อนอาจจะไม่ work ก็ได้ ตัวดาบมา work แน่ๆดาบมา
เออ
work แน่ๆ
ดาบ work แน่นอนแต่ว่า
แต่ เออถึงอันนึงอะไรไม่รู้
อีกอันหนึ่งอะไรเนี่ยก็ต้องไปลุ้นนะรับพลังความทรงจำปึ๊บนี่ไงเฮ้ยเจ๋งว่ะ
อ๋อมันเป็นนั่นนี่หว่าเท่าสงครามนี่หว่า
เฮ้ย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  พ่นปานสีทองราชามังกร
ไอ้ยมนตรานี่หว่ามนตรานี่หว่า
ไอ้มนตราใช้ได้อยู่นะ
ไอ้อย่างนี้มือเรา อย่างนี้ต้องรีบไปหาเต่า
เดี๋ยวนี้ต้องไปหาเต่าแล้วแต่ว่าวันนี้เอาไอ้นี่ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปทำสำเนาเต่านะ โอเคก็จบไปสำหรับคลิปนี้นะวิธีการฆ่าบอสนะครับ โดยประมาณแล้วก็ วิธีการที่เราจะได้มาซึ่งดาบที่ชื่อว่า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูดาบกันก่อน
ดาบ
แบบ
มีดาบเป็นเกล็ดมังกรแน่เลยต้องจะเป็นดาบมังกรอะไรนะราชามังกรอะไรสักอย่างนะ
นี่บอกว่าดาบใหญ่แห่งออโรดี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ดาบมันใหญ่ดาบใช่มันใหญ่กว่านี้นั่นไงนั่นไง
นี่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  ดาบศิลามังกรเดี๋ยวเรามาลองถือกันดูนะฮะ
ดาบศิลาดาบศิลาราชามังกร
นี่โอ้โห
โอ้ยจับเลย
สุดยอด
ไหนดิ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 
นะ
มันมีพลังอะไรติดมาบ้างนะดูอีกทีดิ
มันมีพลังอะไรติดมาหรือเปล่าตรงนี้เรามาดูนี่ เขาเมคาอัศนีโอ้โห อ่ะ ก็เอาเป็นว่าจบคลิปนี้สำหรับตรงคลิปนี้ไปนะก็ยังไงใครที่ดูแล้วมีประโยชน์กดไลค์กำลังใจให้ด้วยกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกับพี่นูปพี่ส้มจุกใหม่ได้ในคลิปใหม่นะครับรับรองสนุกแน่นอนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ